เดี๋ยวนั่งภาวนา ถ้าไม่จำเป็น คือไม่ล้มไม่ตายจริงๆก็ ไม่ต้องขยับ นะ ถ้ามันง่วงเหงาเอานอน เราก็ลืมตาขึ้นมา แต่ ฐานที่มั่นคือบัลลังก์สมาธิ ไม่ให้เอาออก พอมันหายง่วงเราค่อยหลับตาลงใหม่ แล้วก็ให้ดู ลมหายใจ แล้วก็ดูจิตใจของตัวเอง ไม่ให้มันไป คิดเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรต่างๆ พอลมหายใจมันมีอยู่ เราก็มีสติระลึกรู้อยู่เบาๆละเอียดละเอียด เหมือนกับลม ที่มันเข้ากับมันออก แล้วถ้านั่งไปสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าเนี่ย เวทนา มันเริ่มจะปวดขึ้นมา ความง่วงเหงาหาวนอนมันก็จะผ่านไป มันก็จะมาสู้กับความเจ็บปวดอีก ถ้าเราไม่เป็นไม่ตาย ก็คือไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นแหละ เราก็จะทนดูระหว่างเวทนาความเจ็บปวด กับจิตใจที่มันสัมผัสสัมพันธ์อยู่ มันสู้กันได้หรือไม่ พอพวกเราฟังเทศมาเยอะ หลวงตามหาบัวก็บอกว่าสู้ตาย ตายเป็นตาย นี่แหละ ที่เรานั่งมันเจ็บมันปวดนี่แหละคำว่าตายเป็นตาย ถ้าเราสู้ตายได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับจิตดวงนั้น เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเราก็รู้ ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน เทศสอนเอาไว้ หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว หลวงปู่ต่างๆที่ท่านปฏิบัติมาท่านก็ผ่านจุดวิกฤตตรงนี้แหละ ท่านเอาธรรมะเหล่านี้มาพูดให้พวกเราฟัง พวกเราฟังแล้วรู้สึกชอบและชื่นใจ รื่นเริงบันเทิงใจกับธรรมที่ได้ยินได้ฟัง แต่พอถึงตาตนเอง มาปฏิบัติ ตามธรรมะคำสอนตามที่ได้ยินได้ฟัง แล้วพวกเราจะสู้ยังไง สัจจะบารมีมีแล้ว ขันติบารมี สร้างมันขึ้นมา ปัญญาบารมี ก็คือรอบรู้แยกแยะ ระหว่างกายเวทนาจิตธรรม ตามที่พวกเราศึกษาอบรมมา วันนี้ พวกเราจะต้องเจอธรรมเหล่านี้ ในเมื่อเราเจอแล้ว เราจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ก็คือการบ้านเราไม่ผ่าน การสอบก็ไม่ผ่าน พวกเรายังอ่อนแออยู่มาก เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นการฝึกอบรมบ่มอินทรีย์ พวกเราได้ยินกันมากเหลือเกินคำว่าอินทรีย์อินทรีย์มันคืออะไร อินทรีย์ก็คือความอดทนนี่แหละ ก็ความอดกลั้นนี่แหละ มันเจ็บมันปวดเราก็รู้ เพราะเราหนีไม่พ้นยังไงมันก็ปวด ในเมื่อมันปวดแล้วเนี่ยจิตมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าจิตมันยังเป็นทุกข์กระวนกระวาย ปล่อยวางรูปและเวทนาไม่ได้เลย อันนั้นเราก็ยังตก นรกตกในอบายภูมิอยู่ เรายังไม่พ้นจากความทุกข์ แต่ถ้าเรารู้ว่าทุกข์ก็คือทุกข์ จิตเราก็มีพลังมีกำลังที่จะรู้ มันจะดับไม่ดับไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ว่าเราจะทนมันได้ไหมมันจะอยู่กับมันได้ไหม เราจะ รู้ว่ามันทุกข์มันเป็นอย่างนี้แหละแต่เราก็อยู่ของเราไป จนได้เวลาอันควร จะเป็น1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็สุดแล้วแต่ แต่ให้เป็นไปด้วยคุณภาพ ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น คือถ้าเราทำได้ ผ่านไปแต่ละครั้งละครั้งเนี่ย ประสบการณ์แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน วิบากกรรมเวรมีมากมันก็ปวดมาก วันใดผลบุญมันให้ เราก็จะเจ็บน้อยลง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจ นะคำว่ากรรมก็คือความเจ็บปวดความฟุ้งซ่านรำคาญ นะความไม่สงบสุข คือรู้อยู่แต่มันก็ยังวุ่นวายอยู่ยังฟุ้งซ่านอยู่ อันนั้นก็คือมันก่อกวนทางร่างกายและจิตใจ พวกเราได้ยินทั้งหลายทั้งปวงมา ศึกษามาก็มาก การได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเทศสั่งสอนก็เยอะ ท่านบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้พวกเราพูดตามท่านได้หมด แต่ มันยังไม่เข้าถึงใจเรา ถ้าเรามานั่งอย่างนี้แหละมันจะถึงใจ อันนี้ให้ตั้งใจนะ การได้ยินได้ฟังเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ชีวิตความเป็นจริงที่จะปฏิบัติและเผชิญกับ ความทุกข์ นานับประการที่มันรออยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นของจริง เพราะนั้นเราต้องเข้าสู่ความเป็นจริงชีวิตจริงๆนี่แหละนะไม่ต้องไปมโนไม่ต้องไปคิด อะไรทั้งสิ้น นะ คิดไปมันก็เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมา อนาคตที่ยังไปไม่ถึงแต่ณปัจจุบันนี่แหละมันเป็นของจริงๆนี่แหละนะ อันนี้พวกเราต้องทำให้ได้ ถ้าได้แล้วมันก็จะเป็นคารวัตเป็นปัจจัยมันจะหนุนเนื่องเราไปอยู่เรื่อยๆจะหนุนขึ้นหนุนขึ้นหนุนขึ้นคือพลังมันมากขึ้นมากขึ้น แต่ละวันละวัน นะไอ้ที่เราทำไปเนี่ย เราว่าจิตเราไม่สงบ มันไม่เห็นได้อะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันได้ หนึ่งมันได้นั่ง สองมันได้นั่งหลับหูหลับตาอยู่กับที่เนี้ยอยู่กับหมู่กับคณะกับครูบาอาจารย์เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ทำ สงบกายใจและวาจาคือสงบหมด แต่พวกเรายังมองไม่เห็น แต่ผลได้มันคือได้อยู่ดีๆนั่นแหละ เพราะนั้นให้ทำไป วันหนึ่งข้างหน้า หรือเวลาหนึ่งข้างหน้า อันไม่ไกลนี้ เดี๋ยวเราก็ได้สัมผัสกับ ขอให้ทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม ให้มีความอดทนมากๆมันปวดก็อย่าไปขยับมันง่ายๆ ทนได้เราทนไป เราอยากรู้เหลือเกินว่า ความเปลี่ยนแปลง ระหว่างทุกขเวทนาที่มันโหมกระหน่ำกับความอดทนกับสติปัญญาอันมีน้อยนิด ที่เรามีอยู่เนี่ย เราจะผ่านไปได้หรือไม่ เพราะยังไงเราก็ต้องเจอยังไงเราก็ต้องโดน ยังไงมันก็ต้องเจ็บจนตายอยู่ดีละ ให้ตั้งใจนะไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไร อยู่นั่งมันอยู่โคโม่นี่แหละนั่งอยู่สบายๆนี่แหละ เดี๋ยวมันก็จะมาเอง ความง่วงเหงาห้องนอนมาเราก็สู้มัน ความทุกข์ยากลำบากมันจะ โจมตีเรา เราก็ตั้งรับสู้กับมัน ด้วยบุญด้วยบารมี ด้วยกุศล ของศีลของธรรมของทานที่เราเพียรปฏิบัติมา ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ นี้ละเป็นที่พึ่ง นี่ตั้งใจนะ เป็นยังไง ดี <laughs> โอ้ดีมากเลยชอบใจ <coughs> ชอบใจพวกเรามาก แต่ไม่ชอบใจพระเท่าไหร่ สู้โยมไม่ได้ ชักกึกงักกึกงักเลยจะตาย มีอยู่ 2-3 ตนจะตายอยู่เนี่ย วันนี้ เพิ่มเวลาให้30นาที นะ พวกเราไม่รู้สึกตัวอะไรเลยใช่ไหม <laughs> 2 ชั่วโมง30นาทีเพิ่มแบบเนียนๆโอ้ดีมากเลย แต่ไม่ดีเฉพาะตอนเริ่มต้นนะมันเวทนามันไม่มา มันทำท่าจะ จิตหลุดออกจากร่างอยู่เรื่อย แต่พอเวทนามันมาแล้วดี ดีมาก ตาสว่างโล่ คราวนี้สู้กันได้ด้วยสติปัญญา อันนี้เพิ่มให้30นาทีนะวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ จะเพิ่มหรือไม่เพิ่ม เอาเท่าเดิมก่อนหรือว่าจะเพิ่มเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวจัด ให้ไปเรื่อยๆ คือมันดีอ่ะมันได้บุญได้กุศลมาก นะ ที่พวกเราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเทศสั่งสอนพวกเราบอกว่ามันต้องสู้ตาย เราก็ไม่รู้ว่าจะไปสู้ยังไงมันถึงจะตาย นะ หลวงปู่ขาวเนี่ยท่านพูดชัดเจนนะ ท่านบอกว่าเขาไปถามท่านเนี่ย หลวงปู่ จะทำยังไงถึงจะภาวนาเป็นอันนี้เป็นคำถามหนึ่งนะ หนึ่งว่าหลวงปู่ พระนิพพานเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่ามันอยู่ฟากตาย นี่แหละ ไอ้ที่พวกเราทำกันนี่แหละ มันฟากตายจริงๆนะ คือตอนนี้มันยังไม่ตายนะเนี่ย แต่เราจะไปถึงจุดที่มันตาย พอมันตายแล้วทีนี้ จิตมันก็พ้นทุกข์ละมันไม่มีรูปร่างกายใช่ไหม แล้วมันก็จะมีความสุขอันเนี้ย พวกเราจะต้องไปตรงนี้ ที่หลวงตามหาบัวพูดย้ำแล้วย้ำอีก นะกองทัพเดินตาย ก็คือผู้ปฏิบัติธรรมอย่างพวกเราเนี่ย นักรบกับกิเลสเนี่ยใช่ไหม นักรบเดินตาย คือเราต้องรบกับกิเลสจนมันตาย กิเลสไม่ตายเราก็ตาย อันนี้แหละคือวิธีทำวิธีปฏิบัติที่เขาพูดถึงกันปฏิบัติปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยจะไปทำงงงแงงแงงมีแต่ นี่แล้วหนังขดกุงจุงจริงๆอยู่ตามแถวนี้เลยเนี่ย นั่งอาปากเซเวแล้วก็ปล่อยกลิ่น เนี่ย ถ้าเราทำเล่นๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำ แบบที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเนี่ยนี่ละ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกนะ เดี๋ยวตอนกลางวันให้พวกเราไปฟิตซ้อม ทบทวนศิลปะแม่ไม้มวยสมาธิ นะ ไปฝึกเดินฝึกยืนฝึกนั่งฝึกความอดทนต่างๆมาเดี๋ยว มาตอนเย็นเราก็มารวมกันอย่างนี้แหละ วันนี้พวกเราไม่รู้สึกเลย เวลาเพิ่มให้แป๊บเดียวใช่ไหม หรือว่าเกือบจะตายก็มี เฮ้ยไม่เป็นไร ตายในสนามรบ นะเดี๋ยวเขาติดธงให้ ห่มธงนอนตาย ไอ้นี่ห่มผ้าขาวนอนตาย ถ้าตายนี่ มีเครื่องหมายตาสัญลักษณ์ บอกว่านี่คือผู้ปฏิบัติธรรมตาย มีผ้าขาวห่อหุ้มร่างกายอยู่ อันนี้เป็นธงประดับ นะแห่งความบริสุทธิ์ทางจิตใจ ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าเป็นพระตายก็มีผ้ากาสายะ อันเนี้ยธงชัยของพระอรหันต์ผ้าขาวของโยมก็เป็นธงชัยของพระอรหันต์ ตายในสนามรบ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสวดกุศลธรรมมาด้วย เพราะว่าผู้ตายบำเพ็ญมาดีแล้วไง มีแต่สวดมนต์ทำวัดธรรมดา ไม่ต้องไปอนิจจาวัฏสังขาราอะไร เที่ยวนี้ดี เดี๋ยว เราว่าไปก่อนว่ามัน พูดไปแล้วมันดึก เอาตอนนี้ก่อนนะไป